สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูกากหมูผัดพริกแกงนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าผัดพริกขิงนั่นเองสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ กากหมูนะครับให้เรานำไปเจียวเพิ่มอีกรอบนึงให้พอง เวลานำไปผัดแล้วจะได้ไม่เหนียวนะครับถั่วฝักยาวนะครับล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วก็หั่นเป็นท่อนพริกแกงเผ็ด พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงใบมะกรูดซอยเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผงปรุงรสแล้วก็จะมีน้ำเปล่าด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับหลังจากนั้นก็นำถั่วฝักยาวลงลวก วิธีนี้จะช่วยให้ถั่วฝักยาวของเรา ยังเขียวแล้วก็ มีสีสันที่น่ารับประทานนะครับ ลวกแค่แป๊บเดียวนะครับเราก็ตักขึ้นมาแล้วก็ จะนำไปน็อกใน น้ำเย็นนะครับนี่ หลังจากแช่ในน้ำเย็นสักครู่เราก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ น้ำมันหมูนะครับ พริกแกงครับ น้ำเปล่าครับ ให้เราปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส ชิมรสชาติดูก่อนนะครับ ถั่วฝักยาวที่ลวกไว้นะครับหลังจากรสชาติได้ที่ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้า นำกากหมูของเราลงคลุกเคล้าเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดซอยครับ โอเค เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตาในจานกัน ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูกากหมูผัดพริกแกง หรือผัดพริกขิงกากหมูฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ รับรองทานกับข้าวสวยร้อนๆ มีไข่ต้มยางมะตูมสักหน่อยเนี่ย ฟินจะบอกใครทีเดียวเชียว คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Teawtamjai ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ